สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาพูดถึงฟิสิกส์รอบตัวเรานะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาพูดถึงนะครับตัวคลิปไวรัลครับน้องที่มีการแชร์ต่อกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการชั่งปลาตัวใหญ่ครับน้องโดยใช้กิโลเนี่ยทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับในการชั่งปลาตัวเดียวเนี่ยว่าวิธีการชั่งแบบนี้สามารถชั่งได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยพี่จะอธิบายให้ฟังโดยใช้หลักการวิทยาศาสตร์ม.ต้นธรรมดาเลยครับน้องทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ
ชั่งน้ำหนักปลาทำแบบนี้ได้เหรอ อ่ะเอาผมนะครับไปให้ต้นไม้ทับให้ผมตายดีกว่าครับ
เดี๋ยว
ผมนึกไม่ออกจริงๆครับวิธีการชั่งปลาแบบนี้มันทำได้ด้วยเหรอครับ
แล้วแล้วยังไงแล้วเราจะเอาตัวเลขน้ำหนักกี่กิโล
เขาว่ากันว่าให้เอาน้ำหนักของสามเครื่องชั่งเนี่ยมารวมกัน
ตาช่าง เฮ้ย
เป็นไปได้เหรอ
<laughs>
<laughs>
เอ่อนักคณิตศาสตร์ช่วยดิฉันที เราควรจะวัดน้ำหนักปลาตัวนี้อย่างไร
หัวจะปวด
คือเอาจริงนะ
วิธีการชั่งแบบนี้นะครับน้องสามารถทำได้จริงๆนะครับโดยที่นะครับเราเนี่ยใช้หลักการของวิทยาศาสตร์ตอนม.ต้นเนี่ยมาอธิบายได้เลยครับน้องก็คือเป็นเรื่องคานครับน้องที่น้องได้เรียนกันตอนม สามนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปใช้สมดุลกลก็ได้ครับน้องที่เรียนตอนม สี่นะครับดังนั้นนะครับเรื่องนี้จริงๆอธิบายได้ไม่ยากเลยเพียงแต่ว่านะครับในคลิปตัวนี้เนี่ยนะครับพี่คิดว่านะครับคนทั่วไปถ้าเกิดเข้ามาฟังเนี่ยถ้าเกิดพี่เนี่ยมาอธิบายเป็นนิวตงนิวตันบางคนเนี่ยจะงงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลักการคิดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องแรงเนี่ยหรือเรื่องน้ำหนักเนี่ยนะครับเราเนี่ยจะต้องใช้หน่วยเป็นนิวตันนะถ้าให้ถูกหลักเลยแต่พี่มองว่าเนี่ยมันอาจจะซับซ้อนไปสำหรับคนทั่วไปที่เข้ามาฟังดังนั้นพี่ก็เลยขออธิบายเป็นกิโลกรัมละกันแต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ถูกต้องตามหลักฟิสิกส์เป๊ะๆนะครับน้องซึ่งนะครับเอออันนี้เนี่ยพี่ขออธิบายให้ฟังง่ายๆเลยก็คืออย่างสมมติแม่เนี่ยใช้ให้เราเนี่ยไปยกของอ่าสมมุตินะครับแม่เนี่ยใช้ให้เราไปยกของสมมุติว่าของอันนั้นเนี่ยนะครับสมมุติหนักเท่าไหร่ดีหนักห้ากิโลกรัมอ่าน้องยกคนเดียวไหวไหมก็ไหวครับน้องอ่าเพราะฉะนั้นน้องก็เป็นไง ออกแรงบ้าพลัง <laughs> ยกขึ้นมาเพราะฉะนั้นน้องก็ต้องออกแรงยกเท่าไหร่อ่าห้ากิโลกรัมครับน้องของหนักห้ากิโลน้องก็ต้องออกแรงยกห้ากิโลนึกออกไหมเนี่ยเข้าใจง่ายๆเพียงแต่ว่านะครับถ้าเกิดน้องเนี่ยโดนให้แม่เนี่ยใช้ไปยกของที่แบบมันใหญ่ขึ้นสมมุติว่าของตัวนั้นเนี่ยนะครับหนักเท่าไหร่ดีหนักยี่สิบกิโลอย่างเงี้ยน้องบอกโอ้ยยกคนเดียวไม่ไหวสมมุติมันเป็นคานอันใหญ่ๆเลยนะครับน้องก็ต้องเป็นไงอ่าไปเรียกพี่หรือเรียกแม่หรือเรียกคนอื่นมาช่วยยกนึกออกไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นอย่างสมมตินะครับน้องว่าของตัวนี้นะครับน้องมันหนักเท่าไหร่ดียี่สิบกิโลกรัมอย่างเงี้ยอ่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เลยจะต้องมีคนมาช่วยยกนึกออกไหมฮะมีคนมาช่วยยกฝั่งนึงแล้วก็อีกฝั่งนึงก็เป็นไงมีคนมาช่วยยกขึ้นมาอ่าซึ่งโอ้อันนี้ร่างแหลกแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับน้องตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดนะครับมันมีคนมาช่วยน้องจะยกถึงยี่สิบกิโลไหมก็ไม่ถึงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะแบ่งเบาแรงกันนึกออกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นนะครับน้องคนนึงเนี่ยก็จะต้องออกแรงยกเท่าไหร่ออกแรงยกสิบกิโลกรัมนึกออกไหมแล้วก็อีกคนนึงก็ต้องออกแรงยกสิบกิโลกรัมเนี่ยมันช่วยกันยกเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องเราเนี่ยสามารถใช้หลักการตัวนี้นะครับน้องมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการเอากิโลหลายๆอันเนี่ยนะครับน้องมาใช้ในการเป็นไงชั่งปลาตัวใหญ่ๆครับน้องนะครับซึ่งนะครับอ่ะลองดูตัวอย่างอันนี้เลยนะครับอย่างสมมุตินะครับว่าถ้าเกิดน้องเนี่ยนะครับไปชั่งปลาซึ่งปลาเนี่ยมีขนาดไม่ใหญ่มากสมมติปลาของน้องเนี่ยหนักแค่ห้ากิโลน้องก็ชั่งแค่กิโลตัวเดียวก็พอมันก็จะขึ้นมาเลยว่าเอ้ยอันเนี้ยหนักห้ากิโลนะเนี่ยแค่นี้ก็จบนึกออกไหมเอ่ยแต่ว่านะครับถ้าเกิดปลาของน้องเนี่ยมันตัวใหญ่แล้วก็ยาวด้วยอ่ามันชั่งยากนะครับเขาเนี่ยก็จะเป็นไงเขาก็จะเอากิโลหลายๆอันครับน้องมาช่วยกันชั่งอ่าเหมือนที่เราวาดรูปเมื่อกี้ก็คือช่วยกันยกของนึกออกไหมอันนี้อารมณ์เดียวกันเลยเพราะฉะนั้นสมมุติว่าของของเราเนี่ยชิ้นใหญ่มากๆนะครับเราเนี่ยนะครับก็จะต้องเอามาวางพาดอ่าทั้งสองกิโลสมมุตินะครับน้องว่านะครับเออตัวนี้เนี่ยวัตถุของเราหนักเท่าไหร่ดี ห้าสิบกิโลเลยอ่าหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องสมมุตินะถ้าเกิดกิโลอันแรกเนี่ยมันช่วยไปได้ยี่สิบอ่านะครับอีกอันนึงก็จะต้องเท่าไหร่สามสิบนึกออกไหมเพื่อช่วยในการยกของห้าสิบกิโลกรัมเพราะฉะนั้นนะครับน้องเราก็เลยสามารถใช้หลักการตัวนี้นะครับน้องมาช่วยในการเป็นไงชั่งน้ำหนักได้ครับน้องอ่าโดยที่ของมันใหญ่มากๆเราก็ใช้กิโลอันเล็กๆเนี่ยแหละมาวางหลายๆอันครับน้องก็สามารถเอามาชั่งได้แล้วครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับวิธีแบบนี้ก็เลยทำได้จริงครับน้องอ่ะเพื่อความรู้นะครับน้องเดี๋ยวขอเขียนไว้ให้อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันอย่างสมมตินะครับว่าถ้าเกิดกิโลอันแรกเนี่ยนะครับเออวัดออกมาได้เป็นสามสิบอ่าสมมติกิโลอันที่สองวัดออกมาได้เป็นห้าสิบนะครับน้องก็จะต้องรู้ว่านะครับไอ้วัตถุตัวนี้เนี่ยนะครับน้องมันก็จะมีน้ำหนักรวมเป็นเท่าไหร่แปดสิบกิโลกรัมเนี่ยแม้นึกภาพง่ายๆถ้านึกภาพง่ายๆก็คือเหมือนกิโลเนี้ยช่วยยกสามสิบครับน้องส่วนกิโลเนี้ยช่วยยกอีกห้าสิบดังนั้นรวมกันก็เลยช่วยยกของได้ทั้งหมดแปดสิบเท่านั้นเองครับน้องเรียบร้อยนี่ก็คือการอธิบายแบบง่ายๆนะครับเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่เหลิมแล้วทำไมน้ำหนักเนี่ยมันถึงออกมาไม่เท่ากันอ่านี่จะเริ่มละเอียดแล้วนะซึ่งนะครับถ้าเกิดน้ำหนักเนี่ยมันออกมาไม่เท่ากันสาเหตุก็เพราะว่าอย่างนี้ครับน้องขนาดปลาเนี่ยนะครับน้องมันมีความยาวซึ่งน้ำหนักในแต่ละส่วนเนี่ยมันเป็นไง มันไม่เท่ากันนึกออกไหมเพราะฉะนั้นน้องนึกภาพง่ายๆครับน้องว่าถ้าเกิดนะครับน้ำหนักเนี่ยนะครับน้องตรงนี้มันหนักมากตรงนี้เวลาน้องชั่งมันก็จะเป็นไงกดตาชั่งแรงนึกออกไหมเอ่ยอ่าน้ำหนักตรงนี้มันก็จะขึ้นเยอะนึกออกไหมแต่ว่าถ้าเกิดตรงนี้มันเบาอ่ามันก็จะเป็นไงอ่าตาชั่งก็จะหมุนไปแค่นิดเดียวนึกออกไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้พี่ขอขยายความเพิ่มให้นิดหนึ่งอ่าจะได้เกิดความรู้นะครับจากเมื่อกี้นะครับน้องน้องจะสังเกตเห็นว่านะครับแต่ละคนเนี่ยจะรับน้ำหนักเท่ากันนะครับน้องก็คือเป็นสิบกิโลนะครับแต่จากภาพข่าวเนี่ยนะครับน้องน้องจะสังเกตเห็นว่าแต่ละกิโลเนี่ยนะครับมันรับน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับซึ่งถามว่าพี่เหลิมแล้วทำไมมันถึงรับน้ำหนักไม่เท่ากันสาเหตุก็เพราะว่าอย่างนี้ครับน้องไอตัววัตถุของเราเนี่ยนะครับน้องมันมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากันครับน้องในแต่ละส่วนซึ่งนะครับในภาษาฟิสิกส์หรือในภาษาวิทยาศาสตร์เขาจะเรียกว่าตัวคานที่มันไม่สม่ำเสมอ คำว่าไม่สม่ำเสมอก็คือน้ำหนักในแต่ละส่วนมันไม่เท่ากันครับน้องอ่ามันไม่เหมือนกับแบบแรกแบบแรกเนี่ยคือน้ำหนักแต่ละส่วนเท่ากันหมดนึกออกไหมฮะนึกภาพเหมือนแบบเป็นแท่งไม้ยาวๆอ่ะแต่ละส่วนหนักเท่ากันหมดเลยแต่ว่าไอ้ตัวปลาเนี่ยส่วนหางมันก็จะเบานึกออกไหมส่วนหัวมันก็อาจจะหนักนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักแต่ละส่วนเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับซึ่งนะครับถ้าเกิดน้ำหนักเท่ากันเนี่ยนะครับน้องเขาจะถือว่าน้ำหนักเนี่ยจะลงที่ตรงอะไรตรงกลางครับน้องโอเคไหมเอ่ยน้ำหนักจะลงที่ตรงกลางแต่ว่าถ้าเกิดน้ำหนักเนี่ยไม่เท่ากันสมมุติว่าน้ำหนักตรงส่วนหัวเนี่ยมันหนักมากเพราะฉะนั้นนะครับน้ำหนักตรงนี้ก็จะไปกดอยู่ทางด้านซ้ายสมมุติเป็นประมาณแบบนี้น้องก็เลยจะต้องเข้าใจคร่าวๆก่อนเลยว่านะครับตรงนี้มันจะเป็นไงรับน้ำหนักมากครับน้องตัวด้านซ้ายเพราะว่าน้ำหนักมันเทมาทางด้านซ้ายนึกออกไหมส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นไงก็จะเบาครับน้องโอเคไหมเอ่ยอ่านะครับเสร็จแล้วนะครับน้องเวลาเขาคำนวณเนี่ยนะครับถ้าตามหลักฟิสิกส์เลยอ่ะเขาจะคำนวณเป็นโมเมนต์ทวนโมเมนต์ตามนึกออกไหมเอ่ยแต่พี่ขอยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆก็คือจริงๆอ่ะมันแค่เป็นการเปรียบเทียบความยาวเท่านั้นเองครับน้องโดยที่เวลาเขาวัดความยาวเนี่ยนะครับน้องเขาเนี่ยจะวัดมาที่อ่าตรงตำแหน่งที่เราออกแรงมายังอะไรมายังน้ำหนักตรงนี้ครับน้องซึ่งนะครับเออสมมุตินะว่าถ้าเกิดความยาวตรงนี้เป็นหนึ่งเมตรอ่าเอาเลขง่ายๆแล้วกันเสร็จแล้วนะครับน้องอ่ะตัวด้านซ้ายบ้าง ตัวด้านซ้ายนะครับน้องจากจุดน้ำหนักที่ลงนะครับน้องไปยังอะไรไปยังคนอ่านะครับที่ยกนะครับสมมุติว่าตรงนี้ห่างเป็นสองเมตรนะครับน้องเวลาเขาเอามาคำนวณเนี่ยนะครับน้องเขาเนี่ยก็จะเอาน้ำหนักเนี่ยมาทำการเป็นไงแบ่งก่อนครับน้องโอเคไหมแบ่งน้ำหนักซึ่งถามว่าพี่เหลิมแบ่งน้ำหนักแบ่งยังไงก็คือน้องนึกภาพง่ายๆสามสิบกิโลกรัมโอเคไหมเอ่ยเสร็จแล้วนะครับน้องเออไอคานที่เรายกเนี่ยนะครับน้องความยาวเป็นเท่าไหร่สามเมตรนึกออกไหมก็คือหนึ่งบวกกับสองนั่นเองครับน้องอ่ะหนึ่งบวกสองได้สามเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะเป็นไงเออเอาความยาวเนี่ยมาแบ่งกับตัวกิโลเลยครับน้องง่ายๆเพราะฉะนั้นนะครับสามหารสามสิบได้เท่าไหร่ได้สิบครับน้องเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยก็จะได้ว่าอ๋อความยาวในแต่ละส่วนเนี่ยมันจะรับน้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัมครับน้องโอเคไหมเอ่ยอ่าเสร็จแล้วนะครับน้องพอน้องแบ่งตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราเนี่ยก็จะเป็นไงเราก็จะเอาไอ้ตัวนี้ครับน้องมาทำการไขว้เพราะว่าน้องอย่าลืมว่านะครับไอ้คนนี้มันต้องรับน้ำหนักมากมันจะไม่ใช่เลขหนึ่งแน่ๆนึกออกไหมมันจะต้องใช้เลขอะไรเลขสองเพราะว่าตัวนี้มากกว่าดังนั้นนะครับน้องมันจะมองเหมือนเป็นการไขว้ครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้สองอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาสองเนี่ยมาไว้ตรงนี้คนนี้จะได้น้ำน้ำหนักเป็นสองเท่าโอเคไหมเอ่ยส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับน้องอันนี้เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะคูณแค่อะไรคูณแค่หนึ่งเท่าครับน้องโอเคไหมเอ่ยเนี่ยแค่นี้เองเสร็จแล้วน้องก็แค่เอาไอ้ตัวนี้ไปเป็นไง ไปคูณสิบเท่านั้นเองครับน้องเพราะฉะนั้นสองคูณสิบก็ได้เป็นเท่าไหร่ยี่สิบครับน้องน้องก็เลยรู้เลยว่าอ๋อไอคนที่รับน้ำหนักมากเนี่ยก็จะรับน้ำหนักยี่สิบนึกออกไหมเอ่ยส่วนไอคนที่รับน้ำหนักเบาก็จะเป็นหนึ่งเอาไปคูณนึกออกไหมเพราะฉะนั้นหนึ่งคูณสิบก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่สิบครับน้องเรียบร้อยอ่ะซึ่งน้องจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นการแบ่งน้ำหนักไงเพราะฉะนั้นพอน้องเนี่ยเอาน้ำหนักมารวมกันเห็นไหมก็ยังเท่าเดิมครับน้องก็คือยังได้สามสิบเหมือนเดิมเห็นไหมเอ่ยอ่าไม่ยากนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอยกตัวอย่างให้ดูอีกสักอันนึงแล้วกันจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับน้องอย่างสมมตินะครับน้องว่าน้องเนี่ยมีวัตถุอยู่ชิ้นหนึ่งอ่านะครับเสร็จแล้ววัตถุชิ้นนี้เนี่ยนะครับน้องมีคนช่วยกันยกอ่าเป็นสองคนแล้วกันจะได้นึกภาพง่ายๆนะครับโดยที่นะครับน้องไอ้วัตถุตัวนี้เนี่ยนะครับน้องโอ้โหอันนี้มีสามแขน มีสามแขนแขนยื่นมาสมมุติวัตถุตรงนี้เนี่ยนะครับน้องเออเป็นเท่าไหร่ดีเป็นห้าสิบกิโลแล้วกันนี่น้องจะได้ฝึกแบ่งให้เป็นนะครับเสร็จแล้วน้ำหนักของเราเนี่ยนะครับน้องสมมุตินะว่ามันถ่ายเทไปทางด้านขวาบ้างอ่าถ่ายเทไปทางด้านขวาน้องก็แค่วัดความยาวตรงนี้ครับน้องอ่าเนี่ยเป็นวิธีลัดเป็นวิธีคิดแบบง่ายๆเร็วๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่างสมมุติตรงนี้เนี่ยนะครับน้องความยาวเป็นสองโอเคไหมเอ่ยเสร็จแล้วนะครับความยาวตรงนี้ครับน้องอ่าตรงนี้สมมุติความยาวเป็นสามนะจริงๆน้องใช้หลักโมเมนต์คิดก็ได้นะครับน้องแต่นี้พี่อยากสอนให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีแบ่งแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นน้องก็แค่เป็นไงเอาห้าสิบกิโลกรัมมาเสร็จแล้วน้องก็แบ่งอ่าโดยที่แบ่งตามความยาวโอเคไหมเอ่ยความยาวของเราก็จะเป็นสามกับเป็นอะไรเป็นสองโอเคไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะครับน้องสามบวกสองได้เป็นห้าครับน้องอ่าหรือความยาวเป็นห้าเมตรนั่นเองเพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ออกมาเป็นห้าสิบหารห้าก็จะได้ออกมาเป็นส่วนละสิบโอเคไหมเอ่ยเสร็จแล้วนะครับน้องน้องก็แค่เอาเลขตรงนี้มาคิดโดยที่สองของเราก็ต้องไขว้มาตรงนี้โอเคไหมไขว้มาตัวที่อยู่ด้านซ้ายใช้เลขด้านขวาส่วนตัวที่อยู่ด้านขวาก็ใช้เลขด้านอะไรด้านซ้ายครับน้องเนี่ยเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับน้องก็จับไปคูณเลขที่ได้มาเมื่อกี้เท่านั้นเองก็จะได้ออกมาเป็นสองคูณสิบได้เป็นยี่สิบ ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอะไรสามคูณสิบกับน้องได้เป็นสามสิบนะครับเพราะฉะนั้นน้องก็จะตอบได้ว่าคนด้านซ้ายจะยกน้ำหนักแค่ยี่สิบกิโลส่วนคนด้านขวาต้องยกน้ำหนักสามสิบกิโลสาเหตุก็เพราะว่าคนด้านขวาเป็นไง มันอยู่ใกล้ครับน้องตรงไอ้ที่มันหนักโอเคไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องรับน้ำหนักมากครับน้องเรียบร้อยอ่าเนี่ยก็เป็นที่มาที่ไปครับน้องนะครับดังนั้นนะครับน้องเรื่องนี้จริงๆสามารถอธิบายได้โดยใช้หลักการวิทยาศาสตร์ธรรมดาแค่นี้เองครับน้องนะครับเรียบร้อยสุดท้ายนี้นะครับน้องพี่ก็อยากจะฝากเป็นข้อคิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับอย่างเวลาน้องเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับน้องเนี่ยก็จะต้องฝึกทำข้อสอบแล้วข้อสอบมันก็มีตั้งหลายวิชานึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับบางคนเนี่ยจะไปอ่านหนังสือแค่วันเดียวแล้วก็กะว่าเฮ้ยจะทำข้อสอบให้ได้เลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากนึกออกไหมเพราะว่าอย่างสมมติน้องมีข้อสอบให้ฝึกทำ หนึ่งพัน ข้อแล้วน้องมีเวลาแค่หนึ่งวันอ่ะหมายความว่าวันนั้นน้องต้องทำ หนึ่งพัน ข้อให้เสร็จเลยอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ยากวุ่นวายนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราเนี่ยรู้จักผ่อนแรงนะครับเราเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวให้มันมากขึ้นอย่างสมมติเฮ้ยหนึ่งวันไม่ไหวว่ะก็อาจจะเป็นไงเตรียมตัวสักสิบวันนะมันก็จะเป็นไงค่อยๆสะสมไปได้ครับน้องแล้วสักวันเดี๋ยวมันก็จะได้ถึง หนึ่งพัน ข้อยิ่งถ้าเกิดน้องเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวเยอะอย่างสมมติน้องมีเวลาหนึ่งร้อยวันอ่ะอ่าสมมุติมี หนึ่งพัน ข้ออย่างเงี้ยนะครับน้องเนี่ยเอามาหารหนึ่งร้อยน้องก็แค่ทำข้อสอบวันละเท่าไหร่สิบข้อเห็นไหมมันก็ได้ผลออกมาเหมือนกันแล้วจริงๆพี่มองว่าแบบข้างล่างอ่ะจะสบายกว่าด้วยซ้ำนึกออกไหมจะดีต่อสุขภาพจิตของน้องมากกว่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแนะนำว่านะครับนะเวลาเตรียมตัวสอบเนี่ยพยายามเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะแล้วก็พยายามตั้งใจทำแบ่งเบาให้มันดีๆนะครับเพราะว่านะครับถ้าเกิดน้องเนี่ยสมมตินะวันแรกๆน้องทำข้อสอบหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อแล้ววันในท้ายน้องกะว่าเฮ้ยจะไปทำร้อยข้อมันก็เป็นไปได้ยากนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นนะครับเออให้น้องเนี่ยเป็นไงอ่าพยายามทุ่มเทตั้งแต่ ต้นตั้งแต่แรกๆครับน้องแล้วตอนปลายเนี่ยน้องจะได้สบายนะครับในการเตรียมตัวสอบนะครับดังนั้นก็คล้ายๆกันเลยครับน้องกับการชั่งของนะครับถ้าเกิดของเนี่ยมันใหญ่มากๆน้องไม่สามารถยกได้ภายในวันเดียวยกได้ด้วยคนเดียวน้องก็ต้องเป็นไงน้องก็จะต้องหาคนอื่นมาช่วยอ่านะครับหรือว่าถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องการอ่านหนังสือสอบน้องก็จะต้องเป็นไงอ่าแบ่งเบาภาระให้มันเนี่ยเออผ่อนถ่ายไปอ่านได้หลายๆวันนะครับไม่ใช่น้องเนี่ยกะทุ่มวันเดียวแล้วอ่านให้มันจบเลยมันก็เป็นไปได้ยากนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงครับน้องการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าการทำอะไรก็ตามที่มันเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาที่นานนะครับสิ่งที่สำคัญคือวินัยครับน้องอ่าวินัยและการทำอย่างสม่ำเสมอนะครับมันจะช่วยให้น้องเนี่ย ประสบความสำเร็จได้ครับน้องสำหรับคลิปนี้นะครับน้องพี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับน้องรวมถึงคลิปติวคอร์สออนไลน์ต่างๆเฉลยข้อสอบต่างๆนะครับก็สามารถติดตามได้ทาง channel นี้เลยครับน้อง chokchai tutor นะครับรวมถึงนะครับเออ Facebook chokchai tutor ครับน้องรวมถึงตอนนี้ก็มีช่องทาง Twitter ด้วยนะครับน้อง chokchai tutor นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย